นี่เห็นแล้วเห็นตัวเป็นๆเลยเนี่ยขโมยชัดๆเห็นแล้วเนี่ยดูซิดูซิจับขโมยนี่ขโมย เนี่ยขโมยเลยเนี่ยขโมยเนี่ยชอบมากินดีนักเนี่ยอือหือดูดิ กินจนดูดิ ดิใบไม้พังแล้วเนี่ยดิ โอ้โหเนี่ยวันนี้เลยต้องเด็ดออกบ้างนะทุกคนนะเนี่ย เห็นไหมโอ้โห ฝีมือเนี่ยฝีมือเรานะเนี่ย หัวขโมย นะดูดิ เนี่ยแอบเด็ดออกบ้างนะวันนี้ดูดิ โอ้ยฝีมือทั้งนั้น นี่ออกมาเดี๋ยวนี้นะไอหัวขโมย ออกมา อุ้ย อือหือนี่ขนาดฉีด ไอเนี่ยเนี่ยฉีดน้ำส้มสายชูนี่ยังมากินอยู่เหรอเนี่ยโอ้โหไหม โอ้โห เนี่ยหัวขโมยตัวเป็นๆเลยเนี่ยหืม ดู ปลูกหญ้าไว้นะ ไม่กินนะมากินทำไมเนี่ยต้นไฮเดรนเยียเขาเนี่ยดูดูดูหน้าดิเนี่ยดูหน้าหัวขโมย ไอหัวขโมยนี่ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ยดูดิ โหมีเรดาร์ด้วยอ่ะ เออน่ารักอ่ะ โอ้ย โกรธลงนี่ไหมเนี่ยก็โกรธอยู่นะเนี่ยแต่ว่า ไม่อยากฆ่าเขานะ เอาไว้ไหนดีเนี่ยทุกคนดูดิ ดูดิ โอ้ยดึบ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  ดูหน้าดิเนี่ย ดูหน้าสิ เอ๋นะเราอ่ะหน้าตาน่ารักนะแต่ทำไมหัดเป็น